เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับเราอยู่กับ BornExam สอบราชการกันอีกแล้ว ซึ่งหลังจากที่ประกาศผลสอบมาได้สักสัปดาห์หนึ่งนะครับ ผมก็เดินสายแก้บนนะครับ ก็คือคลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับความเชื่อของผมนะฮะเพราะเพราะฉะนั้นนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนั่นเอง ถ้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ โอเคนะครับ ก็ต้องบอกกับทุกคนก่อนนะครับ ว่าหลังจากที่ประกาศแล้วนะครับสำหรับการสอบท้องถิ่นในปี หกสี่ นะครับ ซึ่งประกาศผลเมื่อวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็สอบติด รอบแรกแล้วนะครับ สอบผ่านแล้ว ก็เลยเดินสายแก้บนนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เกี่ยวกับความเชื่อนะครับของผมที่ ได้ไปแบบบนบานนะครับ เกี่ยวกับ การสอบครั้งนี้นะครับ เมื่อผมเดินทางไปสอบที่จังหวัดกำแพงเพชรนะ เพราะว่าผมเนี่ยก็ตั้งใจไปว่าสอบครั้งนี้เนี่ยเราก็เตรียมตัวไป พร้อมแล้วแหละ แต่เราอยากจะเพิ่มความ มั่นใจนะครับ เพิ่มแบบว่าเหมือนกับให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปอย่างที่คิดนะครับ เราก็เลย เดินทางครับผมเองเนี่ยก็เดินทางไปที่ศาลหลักเมืองกำแพงเพชรนะครับ ก็เป็นสถานที่ที่อยู่ ไม่ไม่ไกลจากตัว ตัวสถานที่สอบมากนักนะครับ ก็คือ ผมเองก็ไม่ค่อยเรียกไม่ถูกนะ แต่ว่ามันอยู่ไม่ไม่ไกลกันนะครับ หลังจากที่ ไปบนบนไว้ว่าถ้าเกิดผมสอบผ่านนะครับ สอบติดเนี่ย เดี๋ยวผมจะนำของมาเส้นมามาถวายนะครับ ก็ มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเอออย่างน้อยเราสอบผ่านขั้นแรกแล้วเนี่ย เราก็ควรที่จะทำตามสัญญานะครับ ที่เราได้ กล่าวเอาไว้เนาะคือผมเองเนี่ยตั้งใจว่า จะบนบานศาลกล่าวว่าให้สอบติดสอบผ่านได้บรรจุได้เป็นข้าราชการนะครับ ซึ่งเมื่อเราผ่านแล้วเราก็เลยไปแก้บน สิ่งที่ผมบนเนี่ยผมก็บน ไว้ว่าผมจะถวายหัวหมูนะครับเหล้านะครับ ไข่ต้มนะครับ แล้วก็ผลไม้อื่นๆเนี่ยก็คือเสริมเข้ามาแต่หลักๆเนี่ยผม บนไว้ว่าเออต้องมีหัวหัวหมูนะครับ มีไข่ต้มมีเหล้า นะครับ ในการบูชานะครับ ซึ่งก็เป็นสถานที่ที่ค่อนข้าง ผู้คนนะครับให้การเคารพสักการะเป็นจำนวนมากเลย คือวันที่ผมไปเนี่ยก็เป็นวันกลางสัปดาห์ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์นะ ก็คือคนก็เยอะนะครับ ก็คือเขาอาจจะมีเรื่องที่อยากจะมาให้ เจ้าพ่อจะเรียกไงเรียกเรียกพ่อศาลหลักเมืองนะครับที่กำแพงเพชรเนี่ย ได้ช่วยเหลือนะครับพี่น้องประชาชนเนี่ยมาเยอะนะครับคือมันเป็น เรียกไงดีคือขอเล่าย้อนความสักนิดหนึ่ง คือเมื่อก่อนครับตอนผมเด็กๆนะผมมีโอกาสได้มาอยู่จังหวัดกำแพงเพชรอยู่ อยู่สักปีหนึ่งหรือสองปีนะครับผมยังจำไม่ค่อยได้เลยคือตอนนั้นผมยังเด็กมากๆเคยได้มาเรียนแบบอนุบาลนะครับอยู่ที่จังหวัดนี้จังหวัดกำแพงเพชรซึ่งมันก็หลายหลายสิบปีแล้วนะครับนะ <laughs> ก็ช่วงนั้นก็ยังเด็กยังจำความไม่ได้แต่ก็รู้ว่าเออเราเคยมากราบมาไหว้ท่านพ่อศาลหลักเมืองนะครับก็เลยคิดว่าครั้งนี้ปีนี้เรามีโอกาสที่จะ มาสอบนะครับที่กำแพงเพชรเนี่ยก็คือสอบท้องถิ่นปีนี้ก็มีความมั่นใจระดับหนึ่งแล้วว่าเราเออเราเตรียมตัวมาดีอ่านหนังสือมาแรมปีนะก็อยากเพิ่มความมั่นใจเนาะ ก็เลยมากราบไหว้แล้วก็ขอพรท่านนะครับแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะนำเครื่องเนี่ยมาเส้นนะครับถ้าเกิดสอบผ่านสอบติดนะครับเนาะซึ่งวันนี้ก็ดีใจมากเลยที่ได้มีโอกาสนะครับได้มา เอ่อ มอบของนะครับเส้นไหว้ให้กับท่านนะครับก็ปิดทองไหว้พระขอพรนะครับว่าให้สำเร็จรุ่ร่วง ในขั้นต่อๆไปเพราะว่าผมเองก็ต้องสอบ สัมภาษณ์ด้วยนะครับแล้วก็ เตรียมตัวนะครับช่วงนี้เตรียมตัวอยู่ นะครับและนอกจากที่ผมจะบนนะครับที่จังหวัดกำแพงเพชรแล้วเนี่ยผมเองครับก็ได้ไป ที่จังหวัดลพบุรีนะครับซึ่งจังหวัดลพบุรีเนี่ยผมเองก็ไปที่วงเวียนเทพสตรีนะครับซึ่งเป็นวงเวียนพระนารายณ์นะครับซึ่งตั้งอยู่ตรง ตรงกลางเมืองเลยเป็นวงเวียนวงใหญ่นะครับที่อยู่หน้าศาลากลางจังหวัดลพบุรีนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าตัวผมเองเนี่ยคือคุณพ่อเนี่ยอยู่ที่ จังหวัดลพบุรีนะคือพ่อเป็นคนลพบุรีนะครับผมอยู่นครสวรรค์ครับ ก็มีโอกาสได้ไปก็เลยไปขอพรท่าน นะครับแล้วก็ได้ บอกกล่าวกับท่านไว้ว่าถ้าเกิดปีนี้นะครับสอบติดสอบผ่านสำเร็จแล้วเนี่ย ในขั้นแรกเนี่ยผมก็จะนำ ดอกไม้พวงมาลัยนะครับ พวงใหญ่ๆนะครับไปถวายท่านนะครับแล้วก็อาจจะมีผลไม้เล็กน้อยนะครับแล้วก็น้ำนะครับต่างๆเนี่ย ถวายให้ท่านด้วยนะครับซึ่ง ก็สมหวังดั่งใจในรอบแรกนี้นะครับผมก็เลยรีบนะครับนำไปถวายท่านก่อนซึ่งเดี๋ยวก็รอสัมภาษณ์ในวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมนี้แล้วเนาะเราก็เลยเดินทางไป จัดการนะครับเรื่องนี้ให้เรียบร้อยก่อนเพราะว่า ตัวผมเองก็ คือแบบยังไงไปมา ลพบุรีจังหวัดนครสวรรค์อยู่บ่อยๆนะครับเพราะว่าเอ่อพอผมอยู่ที่ที่นั่นนะแล้วก็ไปมาอยู่เรื่อยครับแทบแทบทุกสัปดาห์นะเออเราก็มีโอกาสได้ไปก็เลยขอพรท่านนะว่าเออถ้าเกิดลูกสอบติดสอบผ่านแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะนำ ดอกไม้พวงมาลัยนะครับน้ำเนี่ยมาถวายนะครับจะได้เป็นสิริมงคลนะครับกับชีวิตด้วยนะฮะเพราะว่าการที่จะทำสิ่งใดก็ควรที่จะบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือที่เราเคารพนับถือนะครับเนาะก็หวังว่า จะ ประสบผลสำเร็จนั่นเองนะครับ และแน่นอนครับผมก็ยังเดินสายแก้บนไม่ไม่ไม่เสร็จนะผมก็เดินทางต่อครับ ไปที่จังหวัดชัยภูมินะครับซึ่ง ที่เนี้ยมันเป็นเอ่อมันเรียกไงเป็นสถานสำนักปฏิบัติธรรมพรหมรัตนรังสีนะครับซึ่งตัวผมเองเนี่ย ก็ ชื่นชอบนะครับต้องบอกก่อนว่าตัวเองผมเนี่ยชื่นชอบ เอ่อสมเด็จ โตนะครับพรหมรัตนรังสีนะครับซึ่งสถานที่ที่ผมไปเนี่ยคือจังหวัดชัยภูมิคือผมไม่ได้ไปที่กรุงเทพที่วัดวัดระฆังนะแต่ว่าพอดีว่า ผมศรัทธานะครับ พระอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับที่อยู่ที่นั่นซึ่งเขาเนี่ย ซึ่งท่านเนี่ยเปิดสำนักปฏิบัติธรรมนะครับผมเองก็ยังไม่ได้มีโอกาสที่จะไปปฏิบัติธรรมนะแต่ว่าได้ไป เรียกไงไปกราบไหว้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ที่นั่นเนี่ย มีค่อนข้างเยอะนะครับก็ไปจุดธูปไหว้ขอพรนะครับ ซึ่งที่ที่นี่นะครับก็สำนักปฏิบัติธรรมเนี่ยก็จะมี หลวงปู่โตนะครับเป็น ที่เขาเททองหล่อพระขึ้นมานะครับซึ่งตอนนั้นผมเองก็มีโอกาสได้ไป ร่วมเททองด้วยเมื่อปีที่แล้วนะครับจึงได้เออขอพรนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่แห่งนี้นะครับก็มีหลากหลายครับมี ทั้งพระทั้งเทพนะครับตามความเชื่อนะฮะแล้วก็มี ปู่ฤาษี นะครับปู่ฤาษีอนันตนาคราชนะครับมีปู่พญานาค นะครับแล้วก็มีท่านเจ้าที่นะครับที่เป็น เจ้าที่ตางูยายงูนะครับที่อยู่ที่นั่นนะฮะมี อะไรเยอะแยะครับมี ศาลแม่นาคแล้วก็ไอ้แดงด้วยนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ ผมเนี่ยไปไปเดินสายเนี่ยขอขอพรนะครับจุดธูปไหว้แล้วก็ถวายพวกกล้วยหอมอะไรเงี้ยครับน้ำต่างๆเนี่ยคือ สิ่งที่นำมาเล่าให้กับทุกคนฟังในวันนี้คืออยากจะบอกว่า นั่นเป็นสิ่งที่คอยยึดเหนี่ยวจิตใจเรานะไม่ว่าเราจะทำอะไรมีความมั่นใจมากแค่ไหนเนี่ยแต่เราก็ยังอยากที่จะเสริมนะครับทำทำบุญทำสิ่งที่เรียกว่ามาเสริมพลังนะครับกำลังใจนะครับในการที่จะ สอบให้ติดสอบให้ผ่านนะครับในครั้งนี้นะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ย ลองหาสิ่งที่คอยยึดเหนี่ยวจิตใจครับในวันที่เรานั้นรู้สึกเหนื่อยในวันที่เรารู้สึกท้อนะครับ ให้นึกถึง คุณพ่อคุณแม่ก็ดีนะครับหรือเหล่าครูบาอาจารย์ทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เราเคารพนับถือ แล้วก็ทำบุญนะครับอุทิศก็ให้กับพวกท่านนะครับ แล้วเราก็จะได้รับสิ่ง นั้นเนี่ยตอบแทนกลับมานะครับเป็นความสุขใจนะครับเป็นความสบายใจครับไม่ว่าจะเราจะทำอะไรเนี่ยมันก็จะประสบผลสำเร็จผมเชื่อมั่นอย่างนั้นนะมาตลอด ซึ่งครั้งนี้ปีนี้มันก็ส่งผลครับหลังจากที่ผมเนี่ย เพียรพยายามนะครับอ่านหนังสือมานะครับ ไปสอบนะครับมันก็ประสบผลสำเร็จในปีนี้เดี๋ยวสัปดาห์ต่อไปเนี่ยผมก็ใกล้ที่จะ สอบสอบสัมภาษณ์แล้วล่ะเดี๋ยวก็ต้องไปเตรียมเอกสารให้พร้อมให้ครบนะฮะก่อนที่จะจากกันไปนะเดี๋ยวผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงพอดี ได้ไปคุยกับพระอาจารย์นพดลนะครับที่อยู่จังหวัดชัยภูมิที่สำนักปฏิบัติธรรมนะครับเขาก็เลยฝากบอกบุญมานะครับ นะก็คือการ ร่วมนะครับ บุญนะครับสร้างองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับขนาด สูงถึงสองเมตรนะครับที่สำนักปฏิบัติธรรม พรหมรัตนรังสีอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมินะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเลขบัญชีนะครับสำหรับคนที่อยากจะร่วมทำบุญนะครับด้วยกันนะครับซึ่งก็จะ สร้างนะครับก็เดี๋ยวมีพิธีนะครับ ในการบวงสรวงนะครับก็คือวันที่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Facebook นะครับสำหรับการที่จะเข้าไปดูรายละเอียดนะครับต่างๆนะครับเพราะผมเองก็เดี๋ยวว่าจะไป ร่วมพิธีด้วยนะครับในเดือนเดือนหน้านะเดือนกุมภานะครับเพราะผมเองก็ไปที่ชัยภูมิอยู่บ่อยๆนะ ก็เรามีความเคารพนับถือท่านนะเราก็เลยอยากจะร่วมบุญนะครับเผื่อใครที่ เอ่อเห็นว่าอยากจะอยากจะร่วมทำบุญก็เชิญได้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่เข้ามารับชมกันนะก็อยากจะ ถือว่าเป็นการ บอกกับทุกคนว่าผมเองก็มีความเชื่อนะครับนอกจากการอ่านหนังสือแล้วเราก็ต้องใช้อาศัยเรื่องเกี่ยวกับการทำบุญนะครับอาศัยเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยยึดเหนี่ยวจิตใจเอาไว้ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าก็แล้วกันเนาะ คลิปหน้าน่าจะเป็นคลิปตอนที่ผมไปสัมภาษณ์และเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนั้นเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังกันอีกนะว่าจะเดินทางไปที่จังหวัด พิษณุโลกนะครับไปสอบสัมภาษณ์เนี่ยมันจะเป็นยังไงเขาจะถามอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับโอเคแล้วเจอกันใหม่ครับ